เคยไหมครับ ขุดเท่าไรก็รู้สึกว่าแรงขุดไม่ค่อยออก ดึงคันโยกเต็มมือแล้วดินอย่างแทบไม่แตกไม่ขยับ ถ้าเป็นแบบนี้อย่างแรกคือหยุดดันทื่อๆทันที ผ่อนคันโยกให้รถขุดหยุดนิ่ง แล้วตั้งสติสักครู่ จากนั้นค่อยปรับบูมกับอาร์มให้บุ้งกี่เข้าเอียงเล็กน้อย เปลี่ยนจากการกดลงตรงๆ มาใช้แรงดึงเข้าหาตัว เริ่มขุดบางๆ ให้ดินแตกผิวก่อน อย่าลงลึกในครั้งเดียว แล้วค่อยทำซ้ำหลายจังหวะแทนการฝืนขุดหนักจุดเดิม ถ้ายังแข็งอยู่ลองขยับรถขุดถอยหรือเลื่อนด้านข้างนิดเดียว เปลี่ยนมุมให้บุ้งกี่กัดดินจากทิศที่ง่ายกว่าตำแหน่งแรก บางครั้งใช้การขยับรถขุดช้าๆ ระหว่างดึงช่วยเพิ่มแรง อย่าปล่อยให้รถขุดออกแรงจนสั่น เพราะนั่นคือการเปลืองพลังงาน แบ่งดินเป็นชั้นบางๆ รถขุดจะทำงานลื่นและไม่ฝืนระบบ โดยเฉพาะดินเหนียวหรือดินชื้น ต้องใช้เทคนิคและจังหวะแทนการใช้กำลัง คนที่ขุดเก่งมักอ่านอาการรถขุดออกแล้วปรับตามหน้างานเสมอ แบบนี้งานเสร็จไวขึ้น และระบบไฮดรอลิกก็สึกหรอน้อยลงด้วย ถ้าอยากลองจับรถขุดเล็กที่ตั้งค่าให้ขุดลื่นแบบนี้แล้ว แวะมาดูคันจริงได้ที่ CNPTractor ในเวลาทำงาน เรามีรถขุดเล็กนำเข้าจากญี่ปุ่นพร้อมใช้งานให้เลือกหลายคัน ทีมงานช่วยแนะนำรุ่นที่เหมาะกับงานของคุณได้แบบสบายๆ